สวัสดีครับพี่ชื่อฟีฟ่านะครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อยุงนะครับ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมครับ
แล้วพวกเราจะพาทุกคนไปชมสาขามัลติมีเดียและอีสปอร์ตครับ และมาถึงกันแล้วกับสาขามัลติมีเดียอีสปอร์ตของพวกเรา
พี่เชื่อนะครับว่าน้องๆหลายๆคนนะครับสงสัยว่าสาขามัลติมีเดียของเรามีอะไรบ้าง วันนี้พี่ยุงแล้วก็พี่ฟีฟ่านะครับจะพาพวกเราไปดูว่าสาขาเรามีอะไรกันบ้างนะครับ
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปกันเลย
สำหรับสาขาของเรานะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือห้องคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับมีเพียงพอสำหรับนักศึกษาทุกคนแน่นอนครับ
และเรายังมีเมาส์ปากกาสำหรับวาดรูปเพื่อให้นักศึกษาได้ลองใช้งานกันอีกด้วย
และยังมีห้อง Mac สำหรับปฏิบัติการงานด้าน สาม ดี และการสร้างเกมแบบพื้นฐานให้นักศึกษาได้ลงมือและออกแบบในแบบของตัวเองด้วย
ยังไม่หมดแค่นี้ สาขาของเรายังมีห้องสตูดิโอสำหรับการอัดเสียง และภายในห้องยังมีอุปกรณ์สำหรับการสตรีมมิ่งให้นักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกฝนลงมือทำด้วยตัวเอง เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในอนาคตสำหรับการปฏิบัติงานของจริงด้วยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับสาขาของเราพี่ๆเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะครับคงจะเข้าใจแล้วว่าสาขาเรามีอะไรบ้างนะครับ
ก็ถ้าหากใครสนใจนะครับมาเข้าร่วมกับพวกเราก็มาเจอกันได้ที่มัลติมีเดียและอีสปอร์ตที่ ซี อาร์ ยู สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage Multimedia and eSport ซี อาร์ ยู วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ